สวัสดีครับทุกคน วันนี้จือจะมาสอนวิธีการผ่อน 0% ในรหัสของ downline นะครับ แม้ว่าจะเป็นบัตรเครดิตของเราก็ตาม หรือบัตรเครดิตของลูกค้าเราก็ตามที่มีความประสงค์อยากจะ ผ่อน 0% ในรหัสสมาชิกติดตัว เพื่อที่จะได้เงิน 10%จาก แอมเวย์ นะครับ ง่ายๆเลยก็คือว่าให้เราล็อกอินไปที่รหัสสมาชิกนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ รหัสสมาชิกของ downline ท่านนี้นะครับ ก็คือคุณสืบศักดิ์นะครับ สมมุติว่าเราล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ เราขออนุญาตทางเจ้าตัวแล้วนะครับ ในการล็อกอินเข้าไปใช้สิทธิ์นะครับ เราก็กด โปรโมชั่นที่มีคำว่า 0% 4 เดือนนะครับ โปรโมชั่นที่มี 0% 10 เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเรานะครับกดสมมุติว่าจือยกตัวอย่างอย่างเช่นโปรโมชั่น LX นะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับต้องการที่จะอยากได้เงินคืน 10% จากการซื้อเข้ารหัส downline นะครับ สมาชิกติดตัว เราก็ กดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าต้องการจะผ่อน LX นะครับผม พอเราใส่ของในตะกร้าปุ๊บนะครับ ล็อกอินเข้าไปรหัสสมาชิกท่านนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เช็คที่อยู่เบอร์โทรอะไรที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เช็คโอเคได้ของแถมในโปรโมชั่นนี้ มันจะมีคำว่าชำระเต็มจำนวนใช่ไหมครับ ให้เราแก้ไขกดครั้งหนึ่งเป็นคำว่ารับสิทธิ์ผ่อน 0% นาน 4 เดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จากนั้นพอเรากดแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่าสั่งซื้อนะครับ แล้วเราก็กรอกบัตรเครดิตของเราได้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำการใช้สิทธิ์ผ่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องชื่อตรงกับสมาชิกก็ได้แล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับผม เราก็เลือกธนาคารที่เราต้องการนะครับ ในการ ทำการผ่อนชำระเขาก็จะขึ้นว่ายอดชำระเฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็เป็นการช่วยเขาเรียกว่า ให้การจ่ายเป็นเรื่องง่ายขึ้น แล้วก็มีการแบ่งจ่ายนะครับ ลดภาระด้วยนะครับ เป็นวิธีการง่ายที่จะได้เงินคืน 10% และยังผ่อน 0% ได้อีกนะครับผม เรากรอกบัตรเรียบร้อยแล้วกดชำระเงินรอ OTP ได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับ